สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ดูเหมือนว่าที่เราวิเคราะห์กันเอาไว้ล่วงหน้ามันกำลังจะเป็นจริง เอาประเด็นเรื่องสองตระกูลคือชินกับฮุน ในสภาวะความจริงที่จำเป็นต้องตัวใครตัวมันจริงๆ เพื่อรักษาตระกูลตัวเองเอาไว้ เมื่อยักษ์ใหญ่ของโลกกระโดดลงมาเล่นเองจริงๆ นั่นก็คือรัสเซีย จากความขัดแย้งของเขมรกับไทย รัสเซียคือเจ้าพ่อตัวจริงของพลังงานบนโลกนี้ ขุดใช้และขายไปอีก 100 ปีก็ไม่หมด เพราะคนทั้งทวีปยุโรปกว่า 30 ปีที่ผ่านมา ล้วนพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย นับประสาอะไรกับอาเซียนเล็กๆ โดยเฉพาะเห็บหมาเล็กๆ อย่างสิงคโปร์ที่แค่เป็นได้เพียงนายหน้าขายพลังงานแค่นั้น รัสเซียเตรียมเข้ามาสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ผลิตพลังงานไฟฟ้าในสปป.ลาวและเมียนมา แถมกำลังรุกตลาดค้าขายตรงเรื่องพลังงานน้ำมันกับก๊าซให้กับกลุ่มอาเซียน หากเป็นแบบนี้อีกไม่นาน รัสเซียจะนำกลุ่มโอเปกเข้ามาขยายการค้าเรื่องพลังงานในกลุ่มอาเซียนแบบจริงๆ จังๆ แถมซาอุดิอาระเบียจะต้องเห็นด้วย เพราะการขยายการค้าลงมาในกลุ่มอาเซียน จะได้ผลประโยชน์เรื่องภาคการเกษตรออร์แกนิกในภูมิภาคนี้กลับไปด้วย ในขณะที่กลุ่มบริกส์ที่รัฐบาลตระกูลชินพาประเทศไทยเข้าไปเข้าร่วม ก็จะย้อนกลับมาทำลายแก๊งมาเฟียพลังงานของตนเอง เพราะในกลุ่มบริกส์เต็มไปด้วยประเทศในโซนลาตินอเมริกาที่ล้วนมีแหล่งพลังงานน้ำมันกับก๊าซมหาศาล พร้อมขนส่งใส่เรือแค่ผ่านทะเลอินเดียเข้ามาก็ถึงอาเซียนได้แบบสบายๆ อนาคตที่เห็นชัดเจนก็คือ พลังงานกากๆในอ่าวไทยที่มโนเพ้อเจ้อกันว่าจะมีมูลค่าถึง 5 ล้านล้านบาทไทยนั้นคำถามคือขุดขึ้นมาจะนำไปขายให้ใคร และคุ้มค่าหรือไม่กับการลงทุน ในเมื่อพลังงานถูกๆจากประเทศยักษ์ใหญ่กำลังเข้ามารุกตลาดในอาเซียน และความโลภที่โดนทักษิณหลอกปั่นหัวกันมานานนั้น ถามจริงๆเหอะ สูบพลังงานขึ้นมาแล้ว ทักษิณจะเอาไปขายให้ใคร และกว่าจะลงมือสำรวจและสูบขึ้นมาได้ จนไปถึงขบวนการกลั่นน้ำมันออกมาขาย ถึงตอนนั้นทั่วทั้งอาเซียนเขาก็ซื้อแหล่งพลังงานราคาถูกกันได้หมดแล้ว การทะเลาะกันของไทยกับเขมรเพราะสาเหตุมาจากผลประโยชน์ของพลังงานในอ่าวไทย กลับกลายเป็นรัสเซียได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆ เมื่อรัสเซียจะเริ่มขยายอิทธิพลลงมาสู่ภูมิภาคอาเซียน และจะต้องลามไปถึงเอเชียในอนาคต และจะเป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้รัสเซียงดส่งพลังงานไปขายให้ยุโรป นี่คือเหตุผลว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงต้องรีบถอสังขารไปขอเจรจากับปูตินในทันที โดยยกเรื่องของยูเครนมาอ้าง เพราะหากรัสเซียสามารถขยายอิทธิพลลงมาถึงอาเซียนและเอเชีย สหรัฐอเมริกาจะกลายเป็นหมาหัวเน่าในทันที และที่สำคัญกลายเป็นว่า นโยบายของทรัมป์กลับส่งเสริมให้กลุ่มบริกส์แข็งแรงและเติบโตขึ้นรวดเร็ว โดยการนำของปูตินแทนที่จะเป็นสีจิ้นผิงของจีน นับจากนี้ไปเราจะได้เห็นภาพสิ้นคิดของรัฐบาลตระกูลชินที่เริ่มเปลี่ยนไป การสร้างภาพให้ประชาชนชาวไทยได้เห็นจะมีมาเรื่อยๆ เช่นภาพทักษิณบริจาคเงินซื้อโดรนมาให้กองทัพไทย โดยผ่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มันก็ผิดระเบียบการหาเสียงทางอ้อมอยู่แล้ว แม้จะตีความไปในเรื่องเจตนาอื่นก็ตาม แต่ประเทศไทยดันเสือกทะลึ่งมีรัฐบาลตระกูลชินที่มีนายกรัฐมนตรีมากถึง3คน คือทักษิณแพทองธารและภูมิธรรม แถมมีกลาโหมอีก2คน คือภูมิธรรมกับบิ๊กเล็ก ที่คอยเล่นบทบาทกันไปมาจนมั่วไปหมด และเราก็มีพรรคร่วมรัฐบาลเป็นใบ้แตกเป็นอัมพาตเพราะมีแค่เข้ามาทำงานรับใช้ตระกูลชินเท่านั้น ละครเรื่องนี้เริ่มไม่สนุกแล้ว เพราะใกล้จะถึงบทผู้ร้ายทั้งสองตระกูลใกล้จะมาถึงจุดจบ ที่ถูกพระเอกฆ่าตายจนเกลี้ยงตระกูล แล้วค่อยมีรถตำรวจวิ่งมาในตอนจบ และพระเอกในเรื่องนี้พวกเราคิดว่าเป็นใคร ที่ปลอมตัวมาเป็นสารวัตรในตอนจบ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty